โทรมาหาตอนเย็นเปลี่ยนฝาครอบเซ็นเซอร์ฝาใส ไปซื้อมาจากแอปสีส้ม หนึ่งร้อยบาท ไปงัดฝาออก มือไปโดน มือไปโดนแผงเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์พัง เบิกศูนย์ตัวละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับก็ไปเลือกเอานะครับ ตามสบาย <laughs> แล้วแต่เลือก <laughs> แล้วแต่เลือกโดนหนักก็ ก็ตามนั้นเนาะตามนั้นอย่างที่ช่างเล่าให้ฟังก็ จริงๆแล้วตัว Fortuner ไฟมันติดเร็วมากเพราะว่าเพราะว่ามันได้เป็นฝาดำมานะมันได้เป็นฝาเซ็นเซอร์แบบดำมาก็จริงๆสามารถถอด ถอดเองได้มันช่างช่างลง ช่างสอนวิธีติดตั้ง ต่างๆอยู่ในช่องช่องสีแดงของช่างนะไปกดดูได้นะว่าของช่างเป็นช่องไหนนะแล้วอยากรู้ก็ไป กดดูดูแล้ว ทำได้ค่อยซื้อไปดูแล้วทำไม่ได้ไม่ต้องซื้อไปแม่งไม่มีประโยชน์ซื้อไปหาคนใส่ไม่ได้อีก <laughs> งัดมาแม่งแตกอีกพังอีก เหมือนพี่คนนี้ซื้อไปร้อยหนึ่ง ซื้อฝาใสไปร้อยหนึ่งงัดไปเสร็จ เซ็นเซอร์พัง โดนไปอีก สี่พันห้าร้อย <laughs> อันนี้คิดกันเอาเองนะครับคิดกันเอาเองถ้าแต่ว่าใครมีฝีมือทำเองได้ทำเองไม่เสียตังค์นะครับทำเองได้ทำเองนะครับ อันไหนเราทำเองได้ เขาคิดคิดราคามาแพงแต่อันไหนเราทำเองไม่ได้แม่งไม่แพง
แม่กับแม่เอาได้ไหม